ดีครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากการดูหลวงพ่อเงินมาหลายองค์ ก็ได้หยิบเอาหลวง ปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับ ซึ่ง เหรียญเจ้าสัวของผมก็จะมีหลากหลายนะครับ ผมไม่ค่อยได้เน้นเรื่องพิมพ์อะไรมากมายเท่าไหร่ ผมจะดูเนื้อโลหะ และวิธีทำกระบวนการทำเป็นหลักนะครับ ดูอันไหนที่เข้าข่าย ว่าเป็นพระแท้นะครับ หมายถึงว่ากระบวนการทำ เนื้อโลหะ เข้าข่ายว่าเป็นพระเก่าผมก็เก็บไว้นะครับ ส่วน ถ้าใครอยากศึกษาเหรียญหลวงปู่บุญหรือพระอะไรเกี่ยวกับ ของหลวงปู่บุญนะครับ ก็ลองไปติดตาม พี่ชายท่านหนึ่งนะครับชื่อช่องว่าพระ หลังเลนนะฮะก็ลองเข้าไปดูกันนะครับ ท่านผู้นี้ก็มีความรู้เกี่ยวกับหลวงปู่บุญค่อนข้างดีนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ท่านผู้นั้นท่านอาจจะนำเสนอ ให้ได้หลากหลายนะครับ ส่วนผมนี่ก็จะ เน้นเนื้อหาสาระไปทางดูความเก่าของโลหะนะครับ อย่างองค์นี้นะครับ องค์นี้ ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องว่าพิมพ์อะไรอยู่ตรงไหนนะ วันนี้จะไม่พูดถึงนะครับว่า ตำหนิที่ผมเคยบอกกล่าวไปนะครับ เพราะว่าจะมาใช้ดูแต่ตำหนิอย่างเดียวเราก็อาจจะดูพระเราอาจจะพลาดนะครับ พลาดจากการจะได้พระ ที่มีพุทธคุณสุดยอดนะครับ ผมก็แขวนหลวงปู่บุญ เยอะเลยนะครับ <laughs> เต็มคอก็เป็นหลวงปู่บุญนะฮะ เห็นผมทำคลิปหลวงพ่อเงินเยอะๆนะครับ แต่ผมก็ เลือกที่จะแขวนนะครับ เมื่อก่อนผมแขวนหลวงพ่อเงินแขวนอะไรเยอะนะฮะ แต่พุทธคุณถูกจริตกับตัวเองก็คือหลวงปู่บุญนะครับ แต่หลวงพ่ออื่นผมก็นับถือศรัทธาเหมือนเดิมนะฮะ อย่างที่ผมบอกว่าเรามาดูธรรมชาติของการหล่อดูตรงไหนอะไรยังไงฮะหนึ่งนะครับ หลวงปู่บุญเป็นพระประกบสองหน้านะครับ หมายถึงมีเขาทำพิมพ์ แม่พิมพ์หุ่นเทียนหน้าและก็หลังอุ้ย นะครับ แล้วก็หลังนะครับ เอามาประกบกัน เพราะว่าถ้าไม่ประกบเนี่ย มันจะบางมากนะครับ มันหล่อไม่ได้นะครับ มันหล่อไม่ได้ก็ต้องทำประกบ แล้วเขาก็ต่อชนวนช่ออยู่ตรงก้นเนี่ย องค์นี้จะถูกตะไบแต่งได้สวยงาม ถ้าบางองค์ที่ไม่ได้แต่งก็จะเห็นเป็นเหมือนชนวนเป็นก้านช่ออยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้พอหล่อเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะมาเชื่อมหูนะครับ หลวงปู่บุญเนี่ยมีทั้งเชื่อมหูและไม่เชื่อมหูนะ ตามตำราจริงๆที่เขาคุยกันมาว่าพระที่ได้จาก ยุคที่ทันหลวงปู่บุญเขาจะไม่จาร อันนี้ผมก็ไม่รู้ข้อมูลที่ชัดเจนนะแต่บางข้อมูลเขาก็บอกว่าถ้าเป็นของหลวงปู่บุญจารท่านจะจารติภควาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นตัวเดาะตัวเถาะมหาอุดนั้นก็จะเป็นของหลวงปู่เพิ่มอันนี้นะครับก็ข้อมูลมันก็มีหลากหลายนะครับ จะยึดถือแนวทางไหนก็ไม่ได้ว่ากันแต่องค์นี้นะครับ เป็นองค์ที่ มีคนบอกผมมาว่าเป็น เขาใส่ใน ขันน้ำมนต์บาตรน้ำมนต์นะครับ ก็เลยดูลักษณะจะเหมือนพระแช่น้ำมานะครับแต่ด้านหลังท่านก็ยังมีความสวยงามมีรอยแต่งตะไบเบอร์ใหญ่ๆนะครับขอบข้างก็เดี๋ยวค่อยส่องดูขยายเนื้อดูนะครับเนี่ย ก็ยังจะมีรอยแต่งตะไบนะครับ พระปั๊มน่าจะดูง่ายนะถ้าพระปั๊มจะเป็นอีกอย่างนึงถ้าพระปั๊มเนี่ยจะมีแรงกระแทกนะฮะแรงกระแทกจะทำให้มีเส้นขนแมวเส้นรัศมีอะไรต่างๆและการตัดขอบของพระปั๊มมันก็จะคมนะคมนะครับอันนั้นเราก็มาสามารถแยกแยะพระหล่อแต่งตะไบกับพระปั๊มได้นะฮะเนี่ยธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมค่อยดู ทีนี้ผมจะไม่ดูเรื่องพิมพ์นะผมจะให้ท่านดูเนื้อหาขององค์พระนะ เนี่ยองค์นี้ถามว่า เนื้อแบบนี้นะครับตกทรายเป็นแบบไหนก็ลองดูนะครับผิวพรรณองค์พระ ดูเม็ดตรงข้างหูขวามือเรานะครับก็จะฝ่อๆเป็นเม็ดเขาเรียกว่าเม็ดมะกรูดหรือว่าเม็ดส่วนเกินต่างๆนะฮะที่หล่อออกมาแล้วทำให้ เป็นเม็ดติดออกมาเราก็จะเห็นนะครับเนี่ยดูผิวพระนะครับตรงนี้ แบบนี้คือเป็นพระเก่าที่เราไม่ต้องไปแบบ ไปกังขาใจว่ามันแกล้งเก่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง ความคมของหูนะครับมีทั้งหูมีขีดไม่มีขีดนะครับดู ตรงพระเมาลีนะฮะพระเมาลีพระเกศอะไรก็แหลมคมนะ หน้าผากก็จะยุบยุบ ผมก็เจอมาหลากหลายแหละครับ แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนมากถ้าผมชอบเนื้อและความคมของเส้นสายลายพิมพ์ถ้าเนื้อได้เส้นสายลายพิมพ์ได้ ผมจะเก็บทันทีนะครับเนี่ยตรงนี้บางคนบอกว่าเส้น9นาฬิกาหมายถึงเดี๋ยวนะ มันมีติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะบางทีบางคนบางทีก็จะเห็นแค่ติ่งนิดๆนะบางทีก็จะเห็นยาวนะซึ่งผมขอยกอ้างอิงมาจาก เซียนนะ เซียนใหญ่บางคนนะ บอกว่าต้องมีนะครับต้องมีให้เห็นลางๆต้องมีถ้าไม่มีเก๊แต่กับเซียนใหญ่อีกบางคนบอกมีก็ได้ไม่มีก็ได้ อันนี้ไหมฮะ มันเป็นข้อมูลที่ย้อนแย้งกันมากเลยนะครับสรุปแล้วพวกคุณเล่นพระกันยังไงนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยสนใจ นะครับบางคนมาชี้ตำหนิผมรู้หมดนะฮะว่าตำหนิตรงไหนบางคนก็ดูบอกเนี่ยดูมันมีเส้นซ้อนบ้างนะฮะเส้นนี้มาวิ่งมายังไงนะครับเส้นนี้ขาดยังไงตรงนี้มีติ่ง เป็นเส้นแตกตรงนี้ งอเข้าไปตามอะไรหลายๆอย่างมีเนื้อเกินมีเส้นแตกอะไรตรงไหนนะครับคือผมไม่ค่อยได้สนใจมากมายนะครับผมดูเนื้อ เนี่ยถ้าเนื้ออย่างเงี้ยเนื้อและความคมของพิมพ์นะครับเนี่ย ใครจะว่าเก๊ก็ไม่ได้สนใจนะครับไม่ได้สนใจเลยนะครับเพราะว่าผมใช้หลวงปู่บุญบูชาขึ้นคอแล้วผม ประสบพบเจอกับพุทธคุณของท่าน ได้แบบชัดเจนเลยยกตัวอย่าง อย่างเช่นผมไปเช่าพระ มาองค์หนึ่งเช่าพระหลวงปู่บุญมาองค์หนึ่ง ไม่ถึง1วันผมจะได้เงินคืนทันทีโดยวิธีใดก็ช่างแต่เป็นวิธีที่บริสุทธิ์นะจะมีรายได้เข้ามาทดแทนเงินที่ผมไปเช่าหลวงปู่บุญมาตลอดนะครับ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยนะครับดูนะครับเนื้อสวยเนื้อออกแดงทองแดงเถื่อนจะ ออกมะขามเปียกเนี่ยนะครับ พระแท้ไม่ได้ราคาจะแพงสูงชะลูด จนเหยียบไม่ถึงจนจับไม่ถึงนะครับ เนี่ยรอยตะไบเห็นไหมครับเนื้อสวยไหมครับ เนื้อสวยเมื่อกี้ผมก็ยอมนะผมก็เช่ามานะครับองค์นี้ผมก็เช่ามา ได้มานานแล้วนะครับก็เก็บไว้บูชาวันนี้ผมเปลี่ยนอีกองค์หนึ่งขึ้นคอนะครับก็เลยเอาองค์นี้มาทำคลิปไว้เป็นที่ระลึกนะครับองค์นี้เนื้อสวยมากนะครับ เนี่ยรอยตะไบก็ยังเห็นนะครับรอยตะไบตกแต่งขอบนะครับ ตะไบเบอร์ใหญ่ ถ้าเป็นละเอียดยิบยิบ บางองค์ที่ผมมาให้ดูก็จะเป็นแบบ หินเจียมือนะครับมันมีหลากหลายเนี่ย ด้านหลังผิวนะครับ เนี่ยเม็ดตกทรายก็เนี่ยตกทรายตกเม็ดกรวดเราไม่ว่าตกทรายอย่างเดียวบางทีมันหล่อมันมีพวกสิ่งสกปรกที่เป็นเม็ดอะไรมันก็หลุดออกไปได้นะครับ รอยตะไบไปในทิศทางเดียวกันก็มีไม่ทิศทางเดียวกันก็มี ครับแต่ดูแล้ว ดูเนื้อแล้วสวยนะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ จะออกองค์เล็กๆนิดนึงนะครับ ส่วนองค์ผมชอบพระองค์ที่ไม่สวยนะ องค์นี้ที่ผมแขวนอยู่ประจำแขวนอยู่ติดตัวอยู่ประจำก็ไม่สวยนะ แต่ผมชอบเนื้อเห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อ ความเก่า มันมีมากมายหลายบล็อกนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่บล็อกเดียวนะ ฮะหลวงปู่บุญไม่มีใครออกมา ฟันธงให้สักคนนะว่าหลวงปู่บุญมีกี่พิมพ์นะแล้วก็มีทำมากี่องค์ ไม่มีใครออกมาเลย เพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยนะครับ องค์นี้ผมตีเป็นพิมพ์เล็กด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะส่วนมากเราจะเจอพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่แล้วมีหลายพิมพ์ที่เซียนเขาเล่นกัน นะครับ ก็ไม่ได้สนใจนะครับ ผมศรัทธาหลวงพ่อและเหรียญเจ้าสัว ส่วนเหรียญเจ้าสัวรุ่นอื่นผมดูไม่เป็นนะฮะเพราะแล้วผมไม่หยิบไม่ทำไม่จับมาด้วยนะครับ ผมสะสมแต่สิ่งที่ผมชอบนะครับ ผมสบายใจ เพราะอันไหนที่สบายใจเราจะไม่มี อะไรมาทำให้เราไขว้เขวได้นะครับ ก็คือเล่นก็คือเล่นนะครับ เจอเนื้อสวยๆอย่างนี้ก็เก็บนะครับ ส่องให้ดูอีกทีนึงนะครับ เนี่ยทองแดงเก่าผุๆนะครับ ก็ ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำอวยพรขอให้ท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาหลับฝันดีนะครับ ขอให้ทุกท่านเป็นเจ้าสัว เหมือนกันนะครับ เป็นเจ้าสัวเหมือนกัน พุทธคุณของเหรียญเจ้าสัวให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับ มีโชคมีลาภทำมาค้าขายก็ขอให้ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับผม สวัสดีครับ